อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับ
เอ่อในเรื่องดาวเก้ายุคนะคะ ในระบบของโลกเราจะเรียกว่าโซยทีอะค่ะ
ครับ
เอ่อมันในระบบบ้านเมืองเนี่ยก็จะเข้ายุคเก้าในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะคะ
ครับ
แต่พอถึงในระบบของบ้านคนที่อยู่อาศัยของคนธรรมดาของเราเนี่ยค่ะ
ครับ
การเข้าสู่ยุคเก้าเนี่ยมันจะไปที่พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถึงจะเปลี่ยนเป็นยุคเก้า
ครับ
แต่ว่าปรากฏว่าตอนนี้อาจารย์ก็จะบอกว่า เราอะได้เข้าสู่ยุคเก้าแล้วในลักษณะของบ้านคนธรรมดาด้วยเหมือนกับของระบบโลกด้วยอันนี้เป็นเพราะอะไรอะคะอาจารย์
ครับ ครับ ในระบบ ขึ้นชื่อว่าเป็นสำนักแล้ว
ค่ะ
มันก็มี มันก็ต้องยึดตัวตัวหลักสูตรเนี่ยเป็นสำคัญ
ค่ะ
เพราะหลักสูตรเนี่ย มันมีมานมนานจนมีสถิติที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ปรากฏการตามหลักสูตรนั้นๆเพราะงั้น หลักสูตรยังไงยังไง ก็ต้องแยกแยะว่า ระบบ ซอยที
ค่ะ
เป็นระบบที่ใช้กับ ประเทศชาติหรือหรือระดับโลก
ค่ะ
ระบบ เอา ที ก็ต้องใช้กับ อาคารบ้านช่องของชาวบ้าน
ค่ะ
เพราะงั้นอันนี้มันเป็น หลักสูตรที่ ที่ที่ตัวต้นของหลักสูตรมานมนานจนเรา อาจจะอาจจะไม่รู้ว่ากี่ปีด้วยซ้ำ
ค่ะ
ที่แน่นอน แต่มันก็มีสถิติที่เกิดขึ้น
ค่ะ
อันยาวนานมาเป็นอย่างนั้นแล้วล่ะ เพราะงั้นเราจะไปล้มล้างเนี่ยไม่ได้
ค่ะ
ครับ เพียงแต่ว่าพอมายุคนี้ มันทำไมทั้งเปลี่ยนไปได้อะ
ค่ะ
ก็ต้องก็ต้องค้นหา เหตุผลว่าเหตุผลเพราะอะไร
ค่ะ
ครับ เรา ดู ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
ค่ะ
ว่าช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ย นั้นแบ่งเป็นสองภาคนะ
ค่ะ
ยุโรปกับ กับ อเมริกาเป็นภาคหนึ่ง
ค่ะ
เอเชียกลางเอเชีย ซีกทางเนี้ยเป็นอีกภาคหนึ่ง
ค่ะ
เพราะงั้นก็เกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งคือแบ่งภาคแล้วอ่ะ
ค่ะ
เออซีกทางนู้นเนี่ยเขาก็ใหญ่อ่ะเขาไม่เดือดร้อนอะไร
ค่ะ
แต่ซีกเอเชียเนี่ยเดือดร้อนกันหมด
ค่ะ
ครับเพราะงั้น ก็คือผลกระทบ ทั้งเอเชียเลย
ค่ะ
เพราะงั้นเมื่อผลกระทบทั้งเอเชียเลยเหตุการณ์สงครามโลกมันเป็น เอ่อมันเป็นภาวะของโลกอ่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ภาวะของ ชาวบ้านคนใดคนหนึ่ง
ค่ะ
เพราะงั้นมันก็เหมือนกับว่า ในในระยะนั้นเนี่ยในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ย ทุกคนก็อยู่ภายใต้ อิทธิพลของ ดาวยุคในระบบซอยทีทั้ง ของเอเชียทั้งหมดละ
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าอเมริกามันไม่เป็น
ค่ะ
เพราะเขายังอยู่เย็นเป็นสุขนี่
ค่ะ
แต่ แต่เอเชียเป็นเพราะงั้นก็เกิดขึ้น ภาคตะวันออกกับภาคตะวันตก นะคือ คือยุโรปกับอเมริกา กับเอเชียยุโรปอเมริกาภาคหนึ่งเอเชียภาคหนึ่ง
เอเชีย ค่ะ
เพราะงั้นก็แยกเป็นสองภาค แต่ พอมา สงครามโลกครั้งที่สอง
ค่ะ
โอ้มันก็กระทบฟ้างขึ้นแล้วอ่ะฟ้างขึ้นยุโรปก็โดนอ่ะ
ค่ะ อืม
นะ อเมริกาก็สั่นคลอนอ่ะ
ค่ะ
เพราะงั้นมันก็ ก็ทุกคนก็อยู่ภายใต้อิทธิพลของตัวสายทีแล้วนี่
ค่ะ
ครับ แต่พอมาปัจจุบันอ่ะพอปัจจุบัน เกิด ไวรัสโควิดเกิดขึ้น มันก็เกิดขึ้นกับทุกประเทศอ่ะ
อ๋อ
เพราะงั้นเมื่อเกิดขึ้นกับทุกทุกประเทศ มันก็เหมือนกับว่า อิทธิพลของตัวไซทีเนี่ยเกิดขึ้นกับทุกคนละ
อ๋อ
ครับเพราะงั้นอันนี้คือด้วยเหตุผล
ค่ะ
เออแล้วทำไมต้องมาเกิดขึ้นกับ กับกับยุคเก้าอ่ะ
ค่ะ
ในอดีตก็เกิดขึ้นกับยุคเก้าเหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ
เอ่อ สาเหตุที่เกิดขึ้นยุคเก้าเพราะว่าพอเข้ายุคเก้าเนี่ยเป็นยุคที่เปลี่ยนแปลง มากที่สุดเร็วที่สุด แล้วก็ไวที่สุดคือ
ค่ะ
ยุคหนึ่งถึงยุคแปดการเปลี่ยนแปลงสมมติว่า เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงร้อยหนึ่ง แต่พอมาถึงยุคเก้าเนี่ยการเปลี่ยนแปลงต้องเป็นพัน
ค่ะ โอ
เพ้ ราะมันการเปลี่ยนแปลงมันมาก
มากค่ะ
เพราะฉะนั้น รอบนี้เนี่ย ก็เข้าสู่ยุคเก้าระดับโลกเนี่ย
ค่ะ
มัน มันมีการเปลี่ยนแปลง มากเป็นพิเศษอะเพราะงั้นมากจน
อืม
จนเหลือ เหลือ เหลือความหมายความสำคัญเนี่ยอยู่ที่สี่อย่าง
ค่ะ
สี่อย่างคืออะไร เอ ที ไอ เอ
เอ ไอ
เอ ไอ
ไอ
อ่าอันนี้ เอ ที
เอ
ไอที
ไอทีเอไอ
แล้วก็ เอ ไอ
ค่ะ
แล้วก็โลจิสติก
โลจิสติกส์ค่ะ
แล้วก็เพ้อฝัน
ค่ะ เป็นยังไงคะ
เพราะงั้นถ้าทุกคนไม่มีเพ้อฝันไม่ไม่รู้จักเพ้อฝัน
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนจะถูกทิ้งไปอยู่ข้างหลังหมด
ค่ะ
เพราะการเพ้อฝันเนี่ย ทุกอย่างจะเกิดจากการเพ้อฝันทั้งนั้น
ค่ะ
เหมือนอย่างทุกวันเนี่ย เรามีโทรศัพท์ใช้มีทีวีดู
ค่ะ
มีรถนั่ง
ค่ะ
มีเครื่องบินนั่ง
ค่ะ
มันมาจากเพ้อฝันทั้งนั้น เพราะงั้นถ้าเราไม่เพ้อฝันความจริงก็จะไม่เกิด
อืม ค่ะ
เพราะงั้นเราต้องเพ้อฝัน แต่ฝันเข้าไปหาความจริง ฝันแล้วก็ไปหาความจริงให้ได้
อืม ค่ะ
เราก็จะทันทันโลก
อืม
แต่ถ้าเราไม่รู้จักเพ้อฝัน เราไม่ฝันไปหาความจริง
ค่ะ
เราจะถูกโลกโลกทิ้งทิ้งแล้ว
ค่ะ
เพราะงั้นเราจะอยู่ไม่ได้แล้วถ้า
ค่ะ
โดยเฉพาะประเทศชาติ ถ้าถ้าไม่รู้จัก พัฒนาไม่รู้จักเร่งรีบเนี่ย
ค่ะ
ผลสุดท้ายก็ ถูกทิ้งจนกลายเป็นเมืองขึ้นของนานาประเทศไปเลย
อื ม
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คืออิทธิพลของยุคของยุคเก้า
ยุคยุคเก้า อ๋อ
แต่ในกรณีเราบอกว่า ทำไม ตอนนี้ เราจะใช้ยุคเก้าอ่ะเพราะยุคเก้าเนี่ยในระบบอาคารบ้านช่องมันต้องเกิดขึ้นในพศสองห้าหกเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ได้เกี่ยวกับ เกี่ยวกับไอ้ไอ้ตัวไซทีตรงนี้เลย
ค่ะ
ก็แต่เราแต่มันทำไมทั้งเปลี่ยนอ่ะ
ค่ะ
ครับ ก็เหมือนกับสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะ
อ๋อ
เพราะมันสะเทือนไปหมด
มีอิทธิพลครอบคลุมไปทั้งหมด
เพราะ อ่าเพราะ เพราะ พอ พอชาวบ้านเนี่ยเป็นโควิดทั้งหมดแล้วนี่
ค่ะ
มันก็กระทบไปหมดแล้ว
อืม
เพราะงั้นพอกระทบไปหมดเนี่ย ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงทั่วโลกเลยนี่
ค่ะ
เพราะงั้นเมื่อทุกอย่างเปลี่ยนแปลงทั่วโลกเนี่ยมันก็ต้องเข้าสู่ระบบ คำว่าทั่วโลกก็คือระบบฟ้างอ่ะ เพราะงั้นระบบฟ้างก็คือต้องเป็นระบบไซทีครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับเพราะงั้นถ้าเราไม่เอาระบบไซทีขึ้นมา พูดเนี่ยมันไม่มันก็ไม่ สอดคล้องตรงกับความจริงที่เกิดขึ้น
ความจริง ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ในหลักวิชาของระบบฮวงจุ้ย
ค่ะ
ทั้งหมด ถูกต้อง หรือไม่ถูกต้อง ต้องอิงตัวความจริงสามอย่าง
ค่ะ
ถ้าถ้ารายนั้นอยู่ในระบบสำนัก
ค่ะ
ในระบบสำนักเนี่ยต้องมีความจริงสามอย่างตัวนี้
ค่ะ
ความจริงตัวหนึ่งตัวที่หนึ่งคืออะไร
ค่ะ
มองเห็น รู้ได้ใช้สามัญสำนึกก็คาดเดาถูก
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้อิงหลักสูตร
ค่ะ
อันนี้อิงตัวสถิติ ความจริงตัวที่สอง
ค่ะ
ว่าด้วยเหตุผล
ค่ะ
ทุกอย่างต้องมีเหตุ แล้วมันถึงจะผลถึงจะเกิด
ค่ะ
แต่เมื่อเมื่อมีผลก็ต้องมาจากเหตุ
ค่ะ
เพราะงั้นเหตุกับผลเนี่ยมันโยงกัน
อืม
ครับเพราะงั้นต้องอิงตัวเหตุกับเหตุผล
ค่ะ
ข้อที่สาม ก็เป็นหลักสูตร
ค่ะ
แต่มันมองไม่เห็นอ่ะบอกว่าดีอย่างนู้นดีอย่างนี้เรามองไม่เห็น
ค่ะ ค่ะ
แต่ต้องมีปรากฏการณ์
ค่ะ
ที่เกิดขึ้นเป็นสถิติ
อืม
เพราะฉะนั้น คุณหลักสูตรอะไรดีแค่ไหนก็ได้ ต้องย้อนอดีต แล้วมีสถิติที่เกิดขึ้น ตามอดีตที่เกิดขึ้นไหม
ค่ะ
ถ้ามีหลักสูตรตรงนั้นเนี่ย บอกว่าเลวร้ายแค่ไหน
ค่ะ
ก็คือถูกต้อง
ค่ะ
เพราะก็มีปรากฏการณ์นี้
ค่ะ
ทุกอย่างต้องดูตัวปรากฏการณ์
อ๋อ
ไม่ใช่อยู่ที่พูดคุย
ค่ะ
ครับเพราะงั้นเมื่อมีปรากฏการณ์ ก็คือความจริงครับเกิดละ
ค่ะ
ฉะนั้นทั้งหมดต้อง ต้องอิงตัวปรากฏการณ์
ค่ะ
เช่น ตอนนี้พูดถึงยุค เก้า
ค่ะ
ของชาวบ้าน
ค่ะ
กับยุคเก้าของโลก
ค่ะ
เอ่อมาบอกว่ามันเกิดขึ้นแล้ว หรือบอกว่ายังไม่เกิดหรอก
ค่ะ
ต้อง ต้อง ต้องพศสองห้า
หกเจ็ด
หกเจ็ดถึงจะเกิด
ค่ะ
ครับ เราใช้คำนี้ไม่ได้
ค่ะ
เราต้องดูความจริง
ค่ะ
เพราะงั้นเราก็ถอยหลังไปสิ เราจะเอาตรงไหนก็ได้
ค่ะ
เออเราก็เอาบ้านไหน ที่ไหน ใครคนไหน
ค่ะ
ก็เราย้อนอดีตไปดู
ค่ะ
ว่า เราเอาผังดาวของดาวยุคแปด
ค่ะ
เอาผังดาวของดาวยุคเก้า
ค่ะ
ลงไปเปรียบเทียบ
ค่ะ
ว่าเขา ตรงกับยุคเก้าหรือตรงกับยุคแปด
ค่ะ
อ่าเพราะงั้นทั้งหมดแต่ละรายเกิดขึ้นมันตรงกับยุคแปด เราบอกว่าเป็นยุคเก้าแล้ว มันก็มันก็ผิด
ไม่ไม่ถูกต้อง
มันก็ผิดผิดจากความจริงแล้วนี่
ค่ะ
เพราะเขายุคแปดเขาก็ตรงนี่แต่คุณเอายุคเก้ามันไม่ตรง
ค่ะ ค่ะ
แล้วแล้วคุณบอกว่ามันต้องอย่างนี้ต้องอย่างนั้น
ค่ะ
มันพูดไม่ได้ทุกอย่างมันหนีจากความจริงไม่ได้
ค่ะ
แต่ปรากฏว่า เอา ทั้งสองผัง ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันถูกต้องตรงกับ
ยุค
ผังดาวยุคปักยุคเก้า
ยุคเก้า ค่ะ
แต่ไม่ไม่ตรงกับดาวยุคแปด
ค่ะ
เพราะงั้นทั้งหมดก็ต้องดูที่ยุคเก้าแล้ว
อ๋อ
เพราะความจริงมันเกิดแล้ว
ค่ะ
ฉะนั้น ทั้งหมด ต้องอิงความจริงสามอย่าง
ค่ะ
และต้องอิงความจริง ที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ครับคือเรื่องถูกหรือผิด เราไม่ต้องมาเถียงกัน
ค่ะ
แต่ต้องดูความจริงที่เกิดขึ้น
ค่ะ
และเมื่อความจริงเกิดขึ้นแล้วเป็นยังไงก็ต้องเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ต้องยึดตัวความจริง
ค่ะ
ครับเพราะงั้น ปัจจุบันเท่าตั้งแต่พศหกสิบเป็นต้นมา
ค่ะ
อ่า อ่าบ้านไหนที่ไหนเราไปดูตรงไหนก็แล้วแต่แต่ละที่
ค่ะ
ทุกครั้งเราก็เอาผังดาวแปดกับผังดาวเก้าเนี่ยไปเปรียบเทียบ
ค่ะ
ผลสุดท้ายแล้ว มันตรงกับผังดาวเก้ามันไม่ตรงกับผังดาวแปด
อะ ค่ะ
เพราะงั้น มัน เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่ลายสองลาย
ค่ะ
มันเป็นสิบสิบลายก็เป็นอย่างนี้
อืม
เพราะงั้นเราจะไปบอกว่า มันมันไม่ได้ต้องไป ไป สองห้าหกเจ็ดถึงจะเปลี่ยนก็มันสถิติที่เกิดขึ้นมันก็เปลี่ยนแล้วอ่ะแล้วเราบอกว่ามันไม่เปลี่ยนก็ไม่ได้
อืม ค่ะ
แต่ถ้าสมมุติอันนี้คือสมมุตินะ
อา ค่ะ
สมมุติว่าพอเราเอาดาวแปดกับดาวยุคแปดกับยุคเก้าไปเปรียบเทียบแล้ว
เก้า ค่ะ
แต่มันปรากฏการที่เกิดขึ้นมันตรงกับยุคแปด
ค่ะ
แล้วเราบอกว่าไม่ได้ต้องใช้ยุคเก้าก็มัน
ก็ขัดแย้งอีก
หนึ่งลายก็แบบนั้นสิบลายก็แบบนี้
ค่ะ
หลายสิบลายก็เป็นปรากฏการตามของยุคแปด
ค่ะ
แล้วเราจะไปบอกว่า
เป็นยุค
ตามของยุคเก้าได้ไง
เก้าได้ยังไงอา
เราก็ต้องยึด
ตัวความเป็นจริง
ตัวที่มันปรากฏการที่เกิดขึ้นจริง
อ๋อค่ะ
เพราะงั้นทั้งหมดต้องว่าด้วยความจริง
ค่ะ
ไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าเรามามาถกเถียงกันว่าได้กับไม่ได้
อืม
ครับต้องดูตัวความจริง
ค่ะ
ครับ
อ๋อ ชัดเจนค่ะอาจารย์ ก็จากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ๆ เป็น
เป็นยุคเก้าแล้ว
ยุคเก้าแล้วสำหรับบ้านอาคารบ้านเรือนของ
ครับ ใช่
ค่ะ ขอบ
ตอนนี้เราก็เราเราก็ต้องมาวิเคราะห์ว่าแล้วทำไมก่อนนู้นก็ไม่เห็นปรากฏอย่างนี้
<chuckles>
แต่ทำไมตรงนี้มาปรากฏอย่างนี้เนี่ย
ปรากฏค่ะ
เราก็ต้องมาหาเหตุผล
ค่ะ
ทุกอย่างเมื่อมีผลก็ต้องมีเหตุ
ค่ะ
ครับเพราะงั้นเหตุผลเอามาจากไหนเอาจากย้อนหลังไปประวัติศาสตร์
ค่ะ
มันมีเรื่องเกิดขึ้นแบบนี้เอ่อเราก็ต้อง
จากสงครามโลกที่อาจารย์
ไปไปดู
กเล่าค่ะ
ไปดูในในใน
ย้อนอดีต
ย้อนอดีต
ค่ะ
นะว่าเหตุผลเขาอยู่ตรงไหน
ค่ะ
แล้วเราก็เหตุผลในอดีต
อืม
มาใช้กับปัจจุบัน
ค่ะ
แล้วเราก็เอาปัจจุบันที่เกิดขึ้นสมเหตุสมผลไหม
ค่ะ
เพราะงั้นทุกอย่างมันต้องสมเหตุสมผล
ค่ะ
ครับ
โอเค
เพราะฉะนั้นความจริงสามอย่างเนี่ยมันต้องมีตัวเหตุผลในนั้นอยู่ในนั้นด้วย
อืม ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์